เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาว Nurihan Sa วันนี้มานำเสนอหัวข้อวิจัย Evaluation of strength from cement hydration and slag reaction of mortar containing high volume of ground river sand and G G B F slag ค่ะ ในส่วนของ outline ก็จะแบ่งเป็น ห้า content หนึ่ง Introduction ก็จะพูดถึง Blast Furnace Slag เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่โลหะ ซึ่งส่วนใหญ่ประกอบด้วยซิลิเกตและอะลูมิโนซิลิเกตของแคลเซียมอื่น ๆ เป็นวัสดุที่ไม่เป็นผลึก ซึ่งได้จากการทำตะกรันที่หลอมเหลวในเตาถลุงเหล็กให้เย็นตัวลงอย่างรวดเร็ว ประโยชน์ของตะกรัน จี จี บี เอฟ เมื่อนำตะกรันเตาถลุงเหล็กมาใช้เป็นส่วนหนึ่งของมอเอ่อของปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ทำให้ความแข็งแรงและความทนทานมากขึ้นในระยะยาวของคอนกรีต ที่สำคัญสามารถลดต้นทุนและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้วิวัฒนาการความร้อนจะลดลงเมื่อมีตะกรันที่เพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ ในส่วนของวัตถุประสงค์ในงานวิจัยนี้ เพื่อประเมินกำลังอัดของมอร์ตาร์ที่ได้จาก cement hydration and จากจากปฏิกิริยาตะกรันของ จี อาร์ เอส และ จี จี บี เอฟ ที่ขนาดอนุภาคที่ต่างกัน ใช้แทนปูนซีเมนต์ในปริมาณที่ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์โดยน้ำหนักค่ะ ในส่วนของ Material and Method Material ก็จะประกอบด้วยปูนซีเมนต์ประเภทที่ หนึ่ง แล้วก็ทรายบดละเอียดคือ จี จี เอ่อ จี อาร์ เอส และ จี จี บี เอฟ จี จี บี เอฟ ก็จะเป็นเถ้าตะกรันเตาถลุงเหล็ก น้ำ แล้วก็ sand ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นคุณสมบัติทางกายภาพของวัสดุ จะเห็นว่ามี Material ทั้ง สาม ประเภทก็คือ พี ซี จี อาร์ เอส และ จี จี บี เอฟ จี อาร์ เอส ก็จะแบ่งเป็น สาม ขนาดอนุภาคนะคะ จะเป็นจะมีขนาดใหญ่ ขนาดปานกลาง และก็ขนาดเล็ก จี จี บี เอฟ ก็เช่นเดียวกัน ก็จะแบ่งเป็น สาม ขนาดเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น แอล จี บี เอฟ แอล จี บี เอฟ นะคะ ก็จะมีค่าความถ่วงจำเพาะอยู่ที่ สองจุดเก้าสอง และค้างบนตะแกรงเบอร์ ยี่สิบ สามร้อยยี่สิบห้า ประมาณ สามสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์และอยู่และอนุภาคเฉลี่ย สามสิบสอง ไมโครเมตรค่ะ แต่ในที่นี้ก็คือตามมาตรฐานของ เอ เอส ที เอ็ม สี่เก้าแปดเก้า ระบุว่าอนุภาคของ จี จี บี เอฟ ที่ค้างบนตะแกรงเบอร์ สามร้อยยี่สิบห้า จะต้องไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โดยน้ำหนักค่ะ ในส่วนของต่อไปก็จะเป็นในส่วนขององค์ประกอบแร่ วิทยาของ องค์ประกอบแร่วิทยาของ จี อาร์ เอส และ จี จี บี เอฟ จะเห็นได้ว่า G จี อาร์ เอส ทุกขนาดอนุภาคจะมีลักษณะที่เป็นผลึก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ในส่วนของ จี จี บี เอฟ ทุกขนาดอนุภาคก็จะจะเห็นได้ว่าไม่มีรูปร่างและหรือไม่เป็นผลึกประมาณ เก้าสิบเก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นรูปที่ได้จากกล้องจุลทรรศน์ขนาด ห้าสิบ ไมโครเมตรนะคะ รูป A ก็จะเป็นรูปของ พี ซี รูป B ก็จะเป็นรูปของ เอ็ม จี อาร์ เอส รูป C ก็จะเป็น จี จี เอ็ม จี จี บี เอฟ ค่ะ ต่อไปนี่ต่อไปค่ะก็จะเป็นกราฟแสดงการกระจายตัวขนาดอนุภาคของขนาดอนุภาค ห้าสิบ ดี นะคะ ดี ห้าสิบ ค่ะของรูป A ก็จะเป็นของ จี อาร์ เอส จี จี บี เอฟ ที่ขนาดใหญ่นะคะ ในส่วนของ B ก็จะเป็น ขนาดอนุภาคของ การกระจายตัวของอนุภาคของ G จี จี บี เอฟ จี จี อาร์ จี อาร์ เอส พี ซี ขนาดปานกลางนะคะ ในส่วนของขนาดปานกลางก็จะเห็นได้ว่าค่าก็จะอยู่ ใกล้เคียงกันมากก็อยู่ประมาณที่ สิบแปด ไมโครอยู่ที่ สิบแปด บวกลบ หนึ่ง ไมโครเมตรค่ะ ในส่วนของ กราฟแสดงการกระจายตัวของรูป C ก็จะมีค่าก็จะมีค่าของ จี จี บี เอฟ จี จี อาร์ เอส ของขนาดเล็ก ซึ่ง จะมีค่าอยู่ระหว่างประมาณ สามสิบสอง บวกลบ หนึ่ง และ ห้า บวกลบ หนึ่ง ไมโครเมตรค่ะ ต่อไปคือในส่วนขององค์ประกอบทางเคมีของวัสดุ องค์ประกอบทางเคมีก็ของวัสดุ พี ซี จี อาร์ เอส จี จี บี เอฟ นะคะ แอล จี แอล จี บี เอฟ องค์ประกอบหลักก็คือ ซิลิคอนไดออกไซด์อยู่ที่ประมาณ สามสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และอลูมิเนียมออกไซด์อยู่ที่ สี่สิบหก สี่สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ แคลเซียมออกไซด์อยู่ที่ สามสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ และแมกนีเซียมออกไซด์อยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ แอล จี อาร์ เอส ก็มีค่า องค์ประกอบหลักทางเคมีก็คือซิลิคอนไดออกไซด์อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นวัสดุเฉื่อยและไม่ทำปฏิกิริยากับ พี ซี และ จี จี บี เอฟ ได้ค่ะในส่วนนี้ ต่อไปก็คือในตัวอย่างของ mortar นะคะ ตัวอย่างของ mortar ก็จะใช้ขนาด ห้าสิบคูณห้าสิบคูณห้าสิบ มิลลิเมตรนะคะ ซึ่งจะบ่มด้วยน้ำปูนที่อุณหภูมิ ยี่สิบสามบวกลบสอง องศาค่ะ ในส่วนของ mix portion ก็คือจะเป็น ทั้งหมดก็จะมีก็จะแบ่งเป็นประมาณ อัตราส่วนการแทนที่ก็คืออยู่ที่ ศูนย์ สี่สิบ ห้าสิบ และ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ mix portion ทั้งหมดก็จะมี สิบเก้า สูตร ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เอ็ม จี อาร์ เอส สี่สิบ หมายถึงว่าจะใช้ พี ซี หรือปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และ จี อาร์ เอส อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งสูตรนี้ซึ่งสูตรนี้จะไม่ใช้การแทนที่ จี จี บี เอฟ เลย และจะใช้ fine aggregate สองจุดเจ็ดห้า ทั้งหมดเท่ากันหมดนะคะ ในส่วนของ water binder ratio ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสี่ flow ก็ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ ในส่วนของ result and discussion นะคะ หนึ่งก็จะเป็น slag activity index สอง ก็คือผลกระทบของการแทนที่ จี อาร์ เอส ต่อกำลังอัด ก็จะเห็นได้ว่า พี ซี ที่อายุ สาม วันที่อายุ สาม และ เจ็ด วัน ก็จะเห็นว่ากำลังอัดก็จะเพิ่มขึ้นจะเพิ่มขึ้นสูงอย่างรวดเร็ว แต่ในส่วนหลังจาก ยี่สิบแปด วัน ก็จะเห็นได้ว่ากำลังอัดก็จะเพิ่มขึ้นอย่างเล็กน้อยสำหรับ mortar ที่มีการแทนที่ด้วย จี อาร์ เอส นะคะ ทั้งทั้ง สาม ขนาด ก็จะเห็นได้ว่ากำลังอัดก็จะลดลงตามการเพิ่มขึ้นของ จี จี เอ่อของ จี อาร์ เอส ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นก็คือ เอส จี อาร์ เอส หกสิบ ก็แสดงให้เห็นว่าการใช้ จี อาร์ เอส ที่ปริมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์กำลังอัดก็จะต่ำลงนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแสดงเปอร์เซ็นต์ของกำลังอัดของ mortar ที่มีการแทนที่ด้วย G ของ จี อาร์ เอส นะคะ ที่มีขนาดอนุภาคที่แตกต่างกันเปรียบเทียบกับ mortar พี ซี นะคะ mortar พี ซี สำหรับการเปรียบเทียบระหว่าง แอล จี อาร์ เอส เอ็ม จี อาร์ เอส เอส จี อาร์ เอส นะคะ ก็จะเห็นได้ว่า แอล จี อาร์ เอส กับ เอ็ม จี อาร์ เอส จะให้ค่าเปอร์เซ็นต์ที่น้อยกว่า M จะน้อยกว่าค่า เอส จี อาร์ เอส ค่ะ ซึ่งแต่ทั้งหมดนี้ mortar mortar ที่ใช้ จี อาร์ mortar ที่มีการแทนที่ด้วย จี อาร์ เอส ทุกขนาดอนุภาค จะเห็นได้ว่ากำลังที่ต่ำก็กำลังที่กำลังก็จะต่ำกว่าทุกช่วงอายุของ พี ซี ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการประเมินกำลังอัดของ mortar เนื่องจาก cement hydration นะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์เฉลี่ยที่มีการแทนที่ด้วย สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะมีก็จะได้ค่าเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า สามสิบเก้า นะคะ และ สาม สามสิบห้าจุดสาม และ ยี่สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ตามลำดับนะคะ และอีกอย่างกำลังอัดเกือบจะคงที่ทั้งหมดตั้งแต่อายุที่ เจ็ด วันถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันค่ะ แต่ในส่วนของผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันนะคะของจตุรักษ์พิทักษ์กุลนะคะจะจะพบว่าจะเป็นงานวิจัยของจตุรักษ์พิทักษ์กุล พบว่าได้เปอร์เซ็นต์กำลังอัดที่มีอัตราส่วน water binder ratio อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เก้า จากปฏิกิริยา hydration cement นะคะ ซึ่งจะมีการแทนที่ mortar ที่มีการแทนที่ จี อาร์ เอส สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ และ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งจะได้ค่าเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเก้า แปดสิบจุดหก เจ็ดสิบสามจุดห้า และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โดยตามลำดับค่ะ ต่อไป สี่ ก็จะเป็นการประเมินกำลังอัดของ จี จี บี เอฟ Mortar เนื่องจากปฏิกิริยาตะกันนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่ากำลังอัดที่มีการแทนที่ด้วย จี จี บี เอฟ ที่มีที่มีอนุภาคที่แตกต่างกัน ซึ่งพบว่าที่มีอนุภาคที่ขนาดเล็กกว่าทำให้กำลังอัดก็จะสูงกว่า ยกตัวอย่างเช่นก็คือ เอส จี จี บี เอฟ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะให้กำลังอัดที่สูง ซึ่งเป็น เอส จี จี บี เอฟ คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ขนาดที่เล็กนะคะ เป็นขนาดเล็ก ในส่วนต่อไปก็จะเป็นแสดงเปอร์เซ็นต์ mortar พี ซี ที่มีการแทนที่ด้วยที่มีการแทนที่ จี จี บี เอฟ นะคะ ขนาดอนุภาคที่แตกต่างกันก็จะเห็นได้ว่ามีการแทนที่ จี จี บี เอฟ สูง อัตรากำลังอัดก็จะสูงกำลังอัดก็จะลดลงนะคะ แต่ในส่วนของอายุก็จะถ้าจะเห็นได้ว่าหลังจากอายุ ยี่สิบแปด วัน จะทำให้กำลังอัดของ mortar ที่ใช้การแทนที่ด้วย จี จี บี เอฟ กำลังจะสูงกว่าจะสูงกว่า พี ซี ค่ะ mortar พี ซี การประเมินต่อไปจะเป็นการประเมินกำลังอัดของ จี จี บี เอฟ Slag Mortar ที่ได้จากปฏิกิริยาตะกันนะคะ ตารางที่ เจ็ด เพื่อประเมินความตารางที่ เจ็ด ก็คือเพื่อประเมินความความแข็งแรงเชิงกลที่ได้จากปฏิกิริยาตะกัน จี อาร์ เอส และ จี จี บี เอฟ ซึ่งยกตัวอย่างเช่น เอส จี จี บี เอฟ หกสิบ ได้จากถ้าดูจากอายุ เจ็ด วันนะคะ คือได้จากค่าของ compare จาก mortar ของ เอส จี จี บี เอฟ หกสิบ ซึ่งมีกำลังอัดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสอง จากตารางที่ หก ลบกับ เอส จี อาร์ เอส หกสิบ ที่มีกำลังอัดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง เอ็ม พี เอ ซึ่งจะอันนี้คือได้จากตารางที่ ห้า นะคะ ซึ่งก็จะได้ค่าเท่ากับ สิบแปด เอ็ม พี เอ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นกราฟแสดงความสัมพันธ์ของ mortar จี จี บี เอฟ แทนที่ด้วย สี่สิบ ห้าสิบ และ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และขนาดอนุภาคที่แตกต่างกัน compare to พี ซี mortar นะคะ ที่อาจจะเห็นได้ว่าสังเกตว่าที่อายุ สาม วันจากปฏิกิริยา mortar นะคะ ปฏิกิริยาตะกัน mortar ทุก สาม ขนาด ค่าเปอร์เซ็นต์ก็จะต่ำกว่าปฏิกิริยาจะต่ำกว่า cement hydration นะคะ แต่ในส่วนของอายุ เก้าสิบ วัน ในส่วนของอายุ เก้าสิบ วัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันกำลังอาจจะปฏิกิริยาตะกัน จี จี บี เอฟ นะคะกำลังอัดก็กำลังอัดก็จะสูงกว่า cement hydration นะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่ากำลังอัดที่ได้จากปฏิกิริยาตะกันนั้นขึ้นอยู่กับปริมาณที่แทนที่ซีเมนต์และขนาดของอนุภาคของ จี จี บี เอฟ นั่นเองค่ะ สุดท้ายสรุปได้ว่าการแทนที่ซีเมนต์ การแทนที่ซีเมนต์แทนที่ด้วย จี จี บี เอฟ ขนาด สิบเจ็ดจุดแปด ไมโครเมตร หรือ เอ็ม จี จี บี เอฟ นะคะ ที่อัตราส่วน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กำลังอัดสูงกว่า พี ซี ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน สอง กำลังอัด จาก cement hydration ที่มี จี อาร์ เอส ที่ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แม้เพิ่ม ระดับการแทนที่ความแข็งแรงก็จะได้ สามสิบเก้า สามสิบห้าจุดสาม ยี่สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่นะคะ และกำลังอัดของ mortar ที่ได้จากปฏิกิริยา ตะกันจะสูงกว่า cement hydration นะคะ การแทนที่ จี จี บี เอฟ ที่อายุ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน กำลังอัดจากปฏิกำลังอัดจากกำลังอัดจากปฏิกิริยาตะกันประมาณ ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง ถึง ห้าสิบสามจุดเก้า เอ็ม พี เอ และปฏิกิริยาตะกันจะเพิ่มขึ้น เมื่อ จี จี บี เอฟ เพิ่มขึ้นนะคะ ผลการศึกษายังชี้ให้เห็นในระยะแรกว่า สามถึงเจ็ด วันกำลังของกำลังอัดก็จะน้อย และ หลังจากอายุ ยี่สิบ วันกำลังอัดก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญค่ะ สุดท้ายขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ